มาแล้วต่อกันเลยดีกว่า <coughs> ยังไม่ได้ปรับภาพเลยอะ
ครับเพื่อนนะครับกลับมาที่ Trine สอง part ที่สามกันแล้วนะครับผม
รวดเร็วเหลือเกินแบบ
เรามาอยู่กับ
แบบลงทุกวันแบบหน้าตาดีแบบเกมนี้กูจบแน่นอนอะไรเงี้ย
รวดเร็ว
มาอยู่กับหน่วยยโสธีธมินนะ
เออ เราต้องมาต่อ
สามหนุ่มสามมุม
สามมุม อืมได้
ไป
ทำไมแท้งไม่หุ่นดีกว่านี้อะครับ
ไม่หุ่น
แทงคุณ
มัน
แทงจะ
ไอ
อ่ะ
ให้
สัตว์โอ้
อุ้ยอุ้ย
แทงแบบไหน
โหเจ็บเจ็บอ้าวจะโผล่
อ้าว
เอ๊ะ
ทีกูตายเลย
อุ้ย
กูห่วงไอเทมมึงจะตายไงเรื่องมึง
อย่านะพี่โน้ต พี่โน้ต ตายด้วยเนี่ยเกือบ ซีดเลยกูซีดเลย
เดี๋ยวก่อนนะกูเบลยังไม่อัพ
ดันไป
ดันทำไม
เอ้ยข้างหลัง
ไอสัตว์
เฮ้ย แทง
ยิง
เออแทงไป
ยิง
ทำหน้าที่ได้ดีไอสัตว์โอ้
เออเออเออ
เอื้อ
ทำไมแทงกูตายง่ายแท้
เอาตาย อุ้ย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 
จะไปยังไงวะเนี่ยเออเอก
แล้ว กูสามารถขึ้นไงได้เนี่ยเฮ้ยโอ้
เอก ลา checkpoint ตายเลยทำเป็นเท่อะ
ซนไง
เอาเฮียนี่ไปด้วยเอาเฮียนี่ไปด้วย
เอา
ตก
ดู
ไอ้โล ยิงไม่ได้เลยนะเอามันตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
มันเป็น
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตก
อุ้ยอุ้ยลื่น
เอา
ลื่น
ไอ้ข้างบนบนบน อ้าวยิงไม่โดน
เอาเฮ้ย
เฮ้ยมึงอย่าแย่งไอเทมกูดิวะทำไมมึงทำนิสัยอย่างเงี้ย
ไอ้เจ๊ อ้าว
พี่โน้ตระวังเออ
ระวังพี่โน้ตกูอยู่นี่กู
อ้าวมัน
อืม
กำลังเก็บไอเทมอย่างเมามัน
เอา
กูไม่ได้อยู่ตรงมึงเลย อ่าเดี๋ยวก่อนนะ
เก็บจ้า
มันต้องอะไรวะ คอร์สสอง recall how to conjure another kind of item
เย้
อ๋อ
ไปอ้าวขึ้นยังไง
สัตว์จะขึ้นยังไงเนี่ยไม่ขึ้นก็ได้
การ การกลางลม
ฮึบ
กลางลม
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวกูเคลียร์ให้
อ้าวขึ้นไงวะ
ไอ้เหี้ยเกมนี้วิสัทแม่งหัวรุนแรงสัตว์อะ
เคลียร์ให้ด้วยนะ
อ่ะขึ้น
ขึ้นไป อ้าว ได้ กูสบายแล้วเออโอเค
อ่ะขึ้น
กูไม่ขออะไรอีกแล้ว เอ้ยเอ้ย
ไอสัตว์แล้วแม่งทิ้งกู
ไอเทม
ก็ยังหัวดอ
โนดก็ขึ้นเนี่ยหยดเหยียบทางซ้ายเนี่ย
ตั้ง
เอา
กูจะไปยังไงวะ
น่ะเออแล้วก็โดดขึ้นมา
เฮ้ยอะไอสัตว์ สูงไม่พอเสียงใครวะ
ตั้ง
ไอเฮียเบส
ตั้ง สองดิ
เบส เบส มึงสองคลิปแล้วนะ
เฮ้ย
ฮะ
ตัด
<laughs> มึงเข้ามากลางคลิปสองคลิปแล้วนะ กูตกใจ
ไปก็ได้ว่าแม่งไม่ได้เล่นด้วย
ไม่ต้องไปโอ้อยู่ด้วยกันก่อนไอสัตว์ โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
เสียใจ
เสียใจไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยกูกูกูซิ่งไงไอ้เหี้ยอย่า
เฮ้ย
เอาเอาเออ
อย่าอย่าช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
นี่ผมเล่นแท้งจริงเหรอเนี่ย
เดี๋ยวเนี่ย อุ้ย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 โอ้โหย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  โอ้โหย
คือกูกูจะตายอ่ะเอก
อ้าวตายกันเหรอเนี่ย หายละ
กูก็เหลือเลือดหนึ่งกว่า
เหลือเลือด
ไอ้สัตว์เออหิวหิวแล้วหิวแล้ว
ชุบอ้าวชุบ เอ้ย
ไอ้สัตว์อะไรอะไร
เอ้ย
อะไรอะไรมึงมึงลงไปเลย
เอ้ย
อะไรมึงอีกอะไรมึงอีก
ลงแทงเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวนะ
เออเป็นไงล่ะ
ขึ้นไม่ได้วะ
สัตว์นี่ไงมึงเห็นนี่ไหมตาบอดแล้ว
มีก็บอกไปยังไงเนี่ยนั่นกูมีสิ่งดีๆในชีวิตเอ้ยโอ้ม
เอา
อ๋อ
<laughs> กล้ามาให้คนเขามีสิ่งดีๆในชีวิตเขาไปอ่ะกล้ากล้าขึ้นขึ้นนี่
พี่ดู
ทำอะไร
ดูอะไรวะ เอ้ยมันท่ออ่ะ
ยะโสที ยะโสทียะโสที
อ้าวกูอ่ะ
แล้วเราจะไปยังไง <laughs> แล้วกูจะไปยังไง
นี่อ่ะต่อท่อ
ใจแอนสตรอเบอรี่
I wonder how the water does that.
อ๋อรู้ละ
Is this why the snails and frogs are so big around here?
เออ ข้อหนึ่ง
อะไรบิ๊กบิ๊กวะ
เยี่ยม ขึ้นยังไง
ทำไม มุมมันสวยจังมุมวู้ฮู้
ไอสัตว์เราจะไปยังไงเนี่ย
ขึ้นยังไง ใช้ใช้กล่องไม่ได้เหรอ
ต้องใช้กล่องดิ
ขึ้นยังไง
ไอสัตว์
ขึ้นอย่างนี้เลยแล้วกัน
อ่ะกูดึงไว้ให้ตรง
ได้
เอา
นั้นอ่ะมึงขึ้นไปก่อนเลยอ่ะอ่ะมึงขึ้นไปก่อน ขึ้นไปก่อน ไอสัตว์มึงก็โดดขึ้นไปดีๆดิพี่อ่ะกูให้นี่มึงด้วยอ่ะ
ฮึบ เอา
มันโดดไม่ได้นี่อ่ะได้ละ
มันมีทาง
โอเค
มันมีวิธีให้กูอยู่รอดไหม ไอสัตว์
ยิงทิ้ง
ยิงทิ้งเหรอมึงยิงทิ้งเหรอยิงทิ้งเหรอ
เนี่ยโอ้ย เอา
แล้วกูจะไปยังไงวะ
มายังเนี่ย
ไอ้เหี้ย ไปไงวะ
ไม่มีทางไปแล้ว ไอ้โหด โหดลากไปกับพื้น
ไอ้เหี้ยกูไปไม่ถึง อ้าวข้างล่างแม่งพัง
โอ้ เอา แอน
แอน
เอา เอาเดี๋ยว ขึ้นไปหมดเอ้ยลุง
ลุงเหี้ยอะไรเหรอ
ขึ้นมา
จะให้กูขึ้นยังไง ง
อ้าว
ลุง
ตัวผมหาย
กูจะขึ้นยังไงเด็กดอก
ฮึบ
ดันกล่องลงไปให้อ้าวลงมาด้วย
ดัน นั่นแหละมึงอยู่กับกูตรงนี้ก่อนเลย
อึ๊บ
นะ level up มันไม่มีไอ้นี้เพิ่มเหรอ
ต้องสอง point เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ไม่มีออก
เอ้าไอ้เหี้ย มันมีทางลับอยู่ตรงนี้ด้วย
อ้าว อ้าว อ้าว
อ้าว
มึงไม่ต้องเลยนะ
ไอ้มันทางเอาของไม่ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
คิดไปไงวะ
ไม่มี
มันต้อง
ไม่มีสวิตช์เหรอ
ต้องไปกดสวิตช์อันเดียวกันเนี่ยควย อ่ะมึงขึ้นไปอ่ะกูให้มึงอ่ะ
<laughs> สวิตช์อันเดียวกันด้วยเหรอ
กูให้มึงกูให้มึง
โอ้ยโอ้ย
ขึ้นมา
ไป
เออ
เฮ้ยลุงแม่งใจดีว่ะ
มันได้ทั้งคู่เว้ย
อ่านไง อ้าวกูว่าแล้ว
ทำไมผมเหงาจุงเบย
เหงา
เงาจุงเบอร์
มึงโดดมาอยู่ด้วยกันมา
ครับ <chuckles>
อ๋อกูเก็ตละกูเก็ตละเอก
ชะ
เก็ตละ
ฮะ
ไม่ใช่ป่าวะ
เก็ตอะไร
<laughs>
ทำอะไรวะ
กูว่ามันต้องเอาไอ้นี่ไปดามแน่ๆเลย
เลย เอาอะไรอ่ะ ไอ้ดิ เอา อ๋อเอาไปดาม
ใช่
ได้เหรอวะ
ไม่รู้ดิ
<coughs> เนี่ย ผมว่า อ๋อ มันมันเอาไปจุ่มไอ้นี่ได้เปล่าไอ้หนามที่อยู่ข้างใต้สะพานอ่ะ
เออลองลองดู
เนี่ย มีหนามอยู่เนี่ย
ไอสัตว์แต่ตอนนี้กลัวจุ่มน้ำแล้ว
เนี่ยแล้วผมก็ลงมา
ตัวหลบ หนามหนามหนามจุ่มไว้ จุ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย
เอา
เดี๋ยวมองไม่เห็น
อุ้ยอุ้ย
จุ่มนี่ไม่ได้วะ
จุ่ม
แล้วกล่องได้ปะ
กล่อง
อืม
กล่องจุ่มแล้วพังเลยวะ น่า
เออ
หน้าตาดีอะครับ
เราไปไงวะ
แหม
อ้าวเออเออยังยังอยู่ยัง
เอ้า
อ้าว
อยู่ยังอยู่ยังอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่นี้โดดได้ ไอสัตว์แหลกอีก
โดด
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วก็เอานี่ไงเอานี่เอานี่
ตกเลย เอ
ไอ้เหี้ยแม่ง้โยกทีกูตกใจระบบ
ย
Dolby Surround แบบประมาณว่าทางเหนือของไทย
เออเรา ไปก่อนเลย
ไอสัตว์
<laughs> ไอ้ลุง
เดี๋ยวใจเย็น แก่แล้ว
แก่แล้ว หนวดเฟิร์มเลยแม่ง เอาขึ้น
เอ
เออ
อ
กว่าจะ
ไอ้สัตว์ มึงจะอ่อนแออะไรขนาดนี้โดนแค่นี้มึงยังไม่ถึงเลย
อันนี้สะพานตรงเนี้ย สิบนาทีแล้วนะ
เออ
แหม
ไอ้จัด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 ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์เออ
ไหวเลยลุงเนี่ย
อืม
ตรงนี้ทำอะไรเล่นน้ำอีกแล้วไอ้เหี้ย
หน้าตาค่อนข้างจะดีอยู่
อ่ะ
มาแล้วว่า
พี่ดูท่าผมดิ
นะ
น้ำไม่ไหล
ตกไฟไม่ไหม้ ดามไว้
พี่โน้ตมันไม่ยอมปลูกอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอ้ยโอเค
หน้าตาดี อะไรเนี่ย
เอ็มมาโดดเห็ดเล่นแถวนี้ นี่อะไรวะ
ตัวอะไร
เฮ้ยเจอดึงอ้าวกูอยู่ไหน
นี่
ฮึบ
เนี่ย
ไป
ฮึบ
กูอยู่ไหน
ขึ้นไป เอาวะเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรเลย
นั่นไงมันอยู่ใน ยานั้น
จุดเซฟเฮ้ยเฮ้ย
ขึ้นมาทำไมวะ
อ้าว
โดน
เอ้ย
level up
เอ้ย ทางนี้มี ฮึบ
โดดได้ทีละคน
เออ ทำไงวะ
อุ้ย โดดมา
เย่
สะพาน
ฮึบ
โอ
นี่ไง้สัตว์
ยแม่ง
นี่รู้เรื่องเลย
โดน
ฮึบ
เฮ้ยใช่ป่ะ
เฮ้ย
อือโอ้โห
เออ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยกูหาเรื่องละ
อืมอืมอืม
แทงหลังอ่ะ
อืม ฮึบ
อุ้ยอุ้ยกล้ากล้ามันมีโล่
นี่นี่
เอา
กูยอมโดน
เอ้า
เฮ้ยเลือด เลือดจะหมดแล้วเลือดเลือดเลือดจะหมดเลือดจะหมด อือ แดกแดก
ไหนใครมีโล่เนี่ยเหรอ
ยิงแบบย้อย
อ่ะ
ย้อย
ไม่มีแล้ว
เอ๊ะ
อือ
อ้าวเฮ้ยเลือดอ้าวกำ อ้าว
เดี๋ยวกูทำอะไรให้ดูป่ะ
ทำไงทีนี้
กล้ายืนกล้ายืนมา ยืนบนนี้อ่ะ
ครับ
กล้ายืน
กูจะทำอะไรให้ดูนะ
ครับผม ครับ
กล้ายืนเฮ้ย
เอ้ยเออเออ ไม่พี่โน้ต ทำกับผม
ไป
อืม
<laughs> รู้ทันอย่างนี้
อุ้ยทีมกูเฮ้ยอย่านะ
คือฟังเยอะไง
เออ
นอนเลย ล้มลงมานอนเลย เดี๋ยวนะ ลุงอันเนี้ยแกว่งให้หน่อยดิอุ้ยอุ้ยทิม
แกว่ง อ่าอ่าบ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 า
จุดเซฟ
พี่โน้ตโดนหน้าตัวเองอ่ะ
จะตายแล้วอ่ะ
เฮ้ย
แล้วอันเนี้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 หาทางกันอยู่
ไว้หัวเออเออโอเคเฮ้ยจะโดนหน้า อ้าว
ไอสัตว์อ่ะไปไปไป
จุดจะโดนทิมไหมเกือบโดนแล้ว อืม
ไอสัตว์แล้วกูล่ะมึงเหยียบจุด save ให้กูอีกทีได้ป่ะโอเคฮิวฮิวเต็ม
ฮึบ
ใครมันแอดอะไรมานักหนาขึ้นแม่งข้างจอขวาเนี่ย อุ้ย จ้า
ไปกลับ
เอาเอา
โคตรลิงไอ้เหี้ยไม่น่า
ฮึบ
เฮ้ย
ยืดมา กดกดไว้กดไว้ดิกดไว้ดิกดไหลย้อนอ่ะเออเดี๋ยวมันก็โตเดี๋ยวมันก็โต
โอเค แล้ว เฮ้ย
ไอ้สัตว์แล้วจะไปบังหาพี่ที่หน้าเพื่อนมึงเหรอ
เฮ้ยต้อง
ฮะ
ต้องดันไปก่อนเนี่ย อ้าว
นี่นี่เอานี้กดไว้
อ้าว
มันอะไรโตอ๋อกูรู้แล้วไอ้สัตว์
เออ
นี่ไง
มันไม่ไหล
ไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออไง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกด
เออเออ
ไอ้อ่ะ <laughs> รดน้ำต้นไม้
รถ
แม่งเกมเกษตรกร
<laughs> เออ
เอาเว้ย เออเออแล้วยังไงอะเนี่ย โอเค
ขึ้นดิพี่
ตรงนี้เลย ฮึดจ้า
อาจารย์ไม่ถึง
ตก
ว้าวกูถึงว่ะก่อนนี้กูถึง
ฮึด
ไอสัตว์ ไอสัตว์ไอสัตว์
ถึงได้ไงวะ
แม่งรังแกกู อ่ะกูให้เอกกูให้
อ้าว
อ้าว
อุ้ยเจ็บ
พี่โน้ตมันไปไม่ถึง
ถึง
ไม่ถึง
อ่ะมา ขึ้นมา
เฮ้ย
ถึงยัง
โอเค เฮ้ย
ไอสัตว์
อือ
ตกใจ
เฮ้ยไหลไหลโอ้อะ
โอ้
อ้าว
โอ้
นั้นอุ้ย
โห
ยไอ้เหี้ยจุด save อยู่ไหนจุด
โอ
save อยู่ไหนไอ้สัตว์
โอ้โห
อืออือ
ใครจะเข้าไปแทงวะ จะสดเกิน
อือ
จะสดเกินในกระเพาะ
อ้าว
เอา
ไอ้ฟาดแม่งทุกอย่างอ่ะ
เอาตายเลยเหรอ อ่า
เออ
อย่า อย่า
อย่านะอย่าทำเพื่อนกูกูจะต้องป้องกันเพื่อนกู
กล้าแทง แทง
อือ
เฮ้ยมึงขึ้นไปข้าง
อือ
โดน
บนดิ
อือ
แดก
อือ
โดนก็ไปดิ
อือ อือ <chuckles>
แทง
อย่านะ
เหยียบ
อือ
เหยียบ
อือ
เหยียบ ยิงอัดหลังเปลี่ยนไฟ
อือ
ไฟยิง
ฮึบ
เอก
ยิง
มันต้องเป็นลูกผู้ชายหน่อย
ยิง
ไม่สะเทือนเลย
เอกต้องเข้าไปฟูใกล้ๆ
ยิง
เอกต้องเข้าไปฟูใกล้ๆ
อืม
แค่ใจพอแล้ว ตัวก๊อปปี้
Bone crusher.
โบนครัชเชอร์
They deal with the witch.
อะไร อ๋อ
สามารถฆ่าโบนครัชเชอร์ได้แต่ว่าจะ
จะไปฆ่า
จะฆ่า
ยโสธีทมินยังไง
คนได้ยังไงกันนะ
เออยโสธีทมินน่ะ คนนั้นน่ะ
ยโสธีทำ
ไอสัตว์โอ้โอ้โอ้ร้องร้อง
เฮ้ย
Option.
น้ำกรดเหรอ
เออกดอะ กดไหลย้อย อ่ะไป
อ่าจะไว้ใจลุงดีวะไอ้ลุง
กูหลอกมึง
ไอ้
เออ
อุ้ยอุ้ย เออ อุ้ย เบียวเบียวเบี้ยวเลยไหม
กลับไปเอามันกลับมาก่อน
ไอ้ลุง เป็นห่านอะไร เอาไอ้ศพยังไม่หายโบทัชเชอร์
ดูดิดูดินะปริ้นปริ้น
เฮ้ย อัดก๊อปปี้ เอ้ย
เหี้ยไม่ปริ้น
แล้วไปไง อ่ามีสิ่งดีๆในชีวิต
โอ้โอ้โอ้อ้าวเฮียกูเลย
ชีวิต
กลับไปเอากูกลับมาดี
เดี๋ยวผมไปให้อึบฮึบ
โหนกูโหน
กูกลับมาแล้ว โอ้ยน้ำหูน้ำตาไหลเลยไอ้เกมนี้มันโคตรซึ้ง
โอ้ยโอ้ย
เล่นแล้วน้ำตาไหล
ซื้อ เนื้อเรื่องมันดีใช่ไหม
เอา
ไม่จะโหน คิดไม่ออกกูจะไง อย่าไอ้ลูก
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยรู้แล้ว รู้วิธีไปละ
กูรู้แล้ว ก็แค่เนี้ย
รู้อยู่คนเดียวด้วยนะ เฮ้ยสไปเดอร์แมน
ไอสัตว์ไอสัตว์เจ็บเจ็บเจ็บมันเจ็บตายสไปเดอร์แมน
นาน
เออ
ไป
ไปเลยสไปเดอร์แมน
ไป
ชิบหาย
ไปกูไปคนเดียวแล้วกันนะ
เออ
น่าจะมีจุด save แถว
ไม่มี
โอ้
จบพอดี
Darkness enveloped the marshlands as the night fell.
จบพอดีอ่ะเยี่ยม
อ้าว ไม่ได้ออกกล้อง
Suddenly, a familiar light appeared, illuminating the path.
เยส ถึงวังของยโสธีธมินแล้ว
Where now?
โสที นี่ที่ไหนเนี่ย
ที่ยโสธีธมินปราสาท
ร้านลาบ
<laughs> ลาลาบ
ร้านลาบ
ร้านลาบ
A great big
ลาบลื่น
ไอ้เหี้ย
treehouse.
เรืองแสง
No, the tree
บิ๊ก
ด้วย
Castle, and the Trine wants us to go in.
เป็นสีเขียวด้วย นะ
The Trine could take us to a nice beach for a change.
สีเขียว
ใช่กูเจอกัน
Let's go inside.
ลาบ
Let's go in
อื
The torches in the
ม จบ
โอเค
treehouse
เย
flickered
่
part หน้า
nervously as the heroes stepped inside.
part หน้าเราจะ เข้าไปดูนะครับว่ามันมีอะไรนะฮะ
ครับตอนนี้ นี่เรา
It seemed
เอ้ย
ก็เตรียมตัวป
unlikely that the house belonged to a flower,
ราบยโส ธีธมินกันต่อไปครับลาก่อนครับ
even a clever talking one.
บาย
But the warmth indoors
บาย คืนบาน